สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์เท่านั้น อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณ 2 เหรียญ 9 ถ้วย The Star พระราชินีถือถ้วย Judgment The Moon 8 ดาบ The Lover 8 เหรียญ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคุณ The Tower นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าช่วงนี้ความรักของคุณในหลายคนมีเรื่องสับสนว้าวุ่นใจนะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่คุณยังลังเล ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะกำลังมีเรื่องครุ่นคิดพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ไปซ้ายไปขวา หรือว่าช่วงนี้มีปัญหาอะไรที่คุณ ยังมีความสับสนนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เหมือนคุณมีเรื่องอะไรที่ไม่แน่ใจ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจนะคะ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่อันนี้มาดูซิว่า อุปสรรคปัญหาของคุณเป็นเพราะอะไร อุปสรรคปัญหาของคุณนะ จริงๆแล้วคุณได้ไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมบริบูรณ์นะคะ แต่อีกความหมายหนึ่งก็คือ ความรักของคุณที่เกิดความสับสนเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีอะไรลับลมคมใน มีเรื่องปิดบัง มีเรื่องที่ ลักษณะเหมือนกับว่าไว้ใจกันไม่ได้นะคะ หรือมีอะไรที่ยังไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนทั้งหมดก็ได้นะคะ ต่างคนต่างฝ่ายอาจจะมีอะไรที่ปิดบังกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหาแต่จริงๆแล้วว่าไพ่ดีนะ แต่เหมือนกับว่ามีเรื่องไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ คิดว่าความรักของคุณจะแฮปปี้มีความสุขมีความ สุขสดใสนะคะ แต่ภาพไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่า ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ คุณคิดว่าความรักของคุณ จะมีความสุขความสมหวัง หรือไม่ต่างคนต่าง ให้ความหวังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คิดเอาไว้นะคะ ความรักก็จะเป็นไปได้อย่างสวยงามนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาคุณและคนรักมีความรักที่นิ่งเงียบใส่กันนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ มีปัญหาอะไรก็ไม่ตัดสินใจร่วมกันนะคะ ไม่ปรึกษาหารือกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่งเงียบเงียบงันนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา แต่ถามว่ายังรักกันไหม มองว่าอดีตที่ผ่านมารักกันดีนะคะ แต่เพียงแค่ว่ามีอะไรก็ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องการนะคะ ต้องการความชัดเจนจากคนรัก หรือต้องการรอคอยคำตอบบางสิ่งบางอย่างจากคนรักที่ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้หรือว่ายังไม่เคลียร์ใจนะคะ มีอะไรที่ปิดบังกันไว้ คุณก็เลยอยากจะให้เขาเปิดใจนะคะ แต่ลักษณะภาพไพ่นะ ยังไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ เขา ยังไม่สามารถที่จะบอกอะไรคุณได้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีอะไรที่ไม่ชัดเจน มีอะไรปิดบังคุณไหมนะคะ คล้ายๆว่าลักษณะคุณยืนกอดอกถามเขานะคะ แต่เขาเลือกที่จะหันหลังให้ไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณ หรือว่ายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้คุณนะคะ ยังไม่สามารถเคลียร์ใจกันได้นะ ยังไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ มีเรื่องค้างคาใจกันอยู่ ส่วนอนาคตนะคะ เหมือนกับว่ามีความเศร้าโศกเสียใจ อีกคนหันหลังให้ อีกคนนั่งกอดเข่าเจ้าจุกนะคะ อนาคตมองว่าดูเศร้าๆนะ เหมือนกับว่ามีเรื่องเหงาๆ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ในช่วงนี้ก็เกิดความสับสนนะคะ อนาคตก็ค่อนข้าง เสียใจนะ หรือว่ามีอะไรที่เศร้าๆนะคะ เป็นเพราะว่า คุณยังไม่ได้คำตอบจากเขาก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าใจกัน ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าความรักของคุณจะถึงทางตันนะคะ และกลัวว่าจะไม่มี กลัวว่าปัญหาต่างๆจะไม่มีทางออกที่ดีนะคะ แสดงว่าช่วงเนี้ยความรักของคุณถ้าไม่คุณก็คู่หรือว่าคนรักนะ มีเรื่องอะไรอึดอัดกดดันนะคะ มีความเครียดมากมายนะคะ ที่เข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ ปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ประดังประเดนะ ส่วน สิ่งที่คุณวางแผนหรือว่าเป้าหมายของคุณ วางแผนว่าความรักของคุณจะแฮปปี้มีความสุขนะคะ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความรักก็จริง แต่ลักษณะเหมือนกับว่า อยู่ในระหว่างตัดสินใจนะคะ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่า เป็นความรักที่สามารถเลือกได้นะคะ เป็นรักที่มีทางเลือกนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี หรือว่ามีทางออกนะคะ คุณก็นั่งเหม่อลอยใจลอยนะ กลัวว่าปัญหาต่างๆจะไม่มีทางออกนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะมองว่า มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ได้ไพ่ Tower นะคะ คล้ายๆว่า จะทะเลาะกันมากมาย หรือว่ามีปัญหาหนักๆเกิดขึ้นนะคะ ความรักไม่ลงตัวนะ หรือไม่ก็ทางใครทางมันนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะ คุณยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนหรือว่าเคลียร์ใจกันได้นะคะ ก็เลยหันหลังให้กันนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีความสดใสในความรักนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ค้างคาใจกันอยู่ แล้วก็ยังไม่สามารถพูดคุยกันได้ ยังไม่สามารถตกลง หรือว่าตัดสินใจได้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับบางคนที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ ในไพ่พื้นฐานนะคะ จากไพ่แนะนำนะมองว่าคุณและคนรักอาจจะมีปัญหาเห็นไหมถกเถียงกันต่างคนต่างเหมือนกับว่าใส่อารมณ์นะคะ ไม่ค่อยมีเหตุผลต่างคนต่างก็โทษกันผิดนะคะ มีการทะเลาะกันนะ หรือไม่ก็มีเรื่องเข้าใจกันผิดนะคะ ถามว่าคนรักของคุณจะกลับมาไหมมองว่ายังมีโอกาสที่ดีนะถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหากันไปหันหลังให้กันหรือว่าไม่พูดไม่คุยกันแต่เขาคนนั้นก็ยังแบกปัญหาหรือว่ารับผิดชอบอยู่นะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีลูกมีเต้า หรือบางคนคุยกันอยู่ถามว่าเขาบล็อกเอาไว้จะติดต่อมาไหมมองว่ายังมีโอกาสที่ดีขณะนี้เขากำลังคิดอยู่นะคะเขาก็นึกถึงคุณอยู่นะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต้อง ให้เป็นไปตามโชคชะตานะคะขอให้คุณหมั่นรักษาความดีหรือว่าทำบุญทำกุศลเอาไว้นะคะยังไงความรัก ถ้าคนเราเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะขอให้เชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลหรือว่าเรื่องโชคชะตานะคะ แต่อันนี้เพื่อความชัวร์นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมีความรักที่ไม่ดีนะคะคนที่มีความรักที่ดีๆก็มีนะแต่อันเนี้ยเพื่อความชัวร์แล้วก็มาเจาะจงสำหรับ เจ้าชะตานะคะว่าคนโสดที่ยังไม่เจอใครหรือว่ากำลังคุยกันอยู่อ่ะ จะมีโอกาสที่ดีไหมหรือว่าคนรักของคุณเขาคิดยังไงกับคุณหรือคุณคิดยังไงกับคนรักนะคะสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่กำลังคุยกันอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานไม่ค่อยดีนะแต่ไพ่เฉพาะเจาะจงอาจจะดีก็ได้นะคะเราก็มาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะคะพลังงานภาพไพ่ของคุณเทมเพอเรนซ์นะคะ ได้8เหรียญนะคะ พระราชาถือเหรียญแน่นอนพลังงานภาพไพ่ของเจ้าชะตานะถือว่าค่อนข้างดีนะคะทั้งคนโสดที่ไม่เจอใครหรือว่าคนคุยกันอยู่นะ ความรักของคุณ อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะจะสามารถที่จะเข้าใจกันได้นะคะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้มองว่าคุณนะยัง หนักแน่นกับคนรักนะคะแล้วก็มีความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มองว่าคุณพยายามที่จะเอาอกเอาใจคนรักหรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนรักนะคะ ถือว่าใช้ได้นะมองว่าภาพไพ่ของเจ้าชะตามีโอกาสที่ดีส่วนสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครในช่วงนี้มีโอกาสได้พบปะผู้คนมากมายมากหน้าหลายตาหรือว่าในที่ทำงานนะคะเป็นลักษณะคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แต่อันนี้มาดูพลังงานภาพไพ่ของคนรักคุณเขาเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนคุยกัน หรือคนที่ จะได้เจอคนที่ใช่ในเร็วนี้นะคะดูซิว่าเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะพลังงานภาพไพ่ของคนรักคุณหรือว่าคนคุยๆนะคะ ได้9ดาบนะคะ6ดาบ อัศวินถือถ้วยนะคะ มองว่าเขาเป็นคนที่ ดีพอสมควรนะ เป็นคนที่สามารถต่อสู้อุปสรรคปัญหาได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเขาพยายามที่จะเข้าใจคุณนะคะ แล้วก็ใช้เหตุผล แต่ในบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากหรือว่ามีความคิดที่ลึกซึ้ง ยากที่จะตามทันนะคะ ในบางครั้งเขาอาจจะนิ่งเงียบไป เพราะว่าเขากำลังคุ้นคิดอยู่ว่าจะเอายังไงนะคะ หรือว่ากำลังใช้เหตุผลนะคะ มองว่าทั้งคุณและคนรักต่างคนต่างก็พยายามที่จะเข้าใจกันหรือว่า คิดถึงกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปนะคะ ทั้งคุณและเขา เริ่มมีความคิดถึงซึ่งกันและกัน มีความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันนะคะ ต่างคนต่างฝ่ายก็ยังมีใจให้กันอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยหรือว่า จะได้พบเจอนะคะ มองว่าโอกาสที่ดีมีมาแล้วนะคะ จะมีโอกาสได้เข้าใจกันในเร็ววันนี้สำหรับบางคนที่มีปัญหานะคะ แต่อันนี้เรามาดูซิสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวล่ะความรักเป็นเช่นไรนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัว พลังงานภาพไพ่ระหว่างคุณและก็คู่นะคะ 3ถ้วยนะคะ พระราชาถือเหรียญ Temperance นะคะ มองว่าพลังงานภาพไพ่ของคุณดีมากเลยนะคะ คุณมีความหนักแน่น แล้วก็สามารถเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะคะ พยายามที่จะเข้าใจ มองว่าในเร็ววันนี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น การเฉลิมฉลองนะคะ หรือการกลับมารักกันอีกครั้งสำหรับคนที่ห่างๆกันไป หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ มองว่าพลังงานภาพไพ่ของคุณค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่ค้างคาใจ แต่ต่อไปเนี้ยจะมีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูพลังงานภาพไพ่ของคนรักคุณหรือว่าคู่คุณนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ได้6ไม้เท้านะคะ 2เหรียญนะคะ 4ดาบนะคะ พลังงานภาพไพ่ของคู่หรือว่าคนรักคุณน่ะ เขาดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ เก็บความรู้สึกอ่านใจเขายากนะคะ มองว่าช่วงนี้เขาอาจจะดูนิ่งเงียบไปนะคะ ไม่พูดไม่คุย แต่ภาพไพ่บอกได้เลยว่า6ไม้เท้าขึ้น เขามีเป้าหมายเดียวกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขามองอนาคตไว้แล้วนะว่าคนที่ใช่และดีที่สุดสำหรับเขาก็คือคุณนะคะ เขายังกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ มีโอกาสได้กลับมาพูดคุยคืนดีกันนะคะ2เหรียญแล้วก็ Temperance นะคะ มีการกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีนะคะ เอาอกเอาใจเห็นอกเห็นใจแล้วก็ใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์นะคะ ถือว่าใช้ได้นะ ถึงแม้ว่าภาพไพ่พื้นฐานจะไม่ดีนะ แต่พอมาเฉพาะเจาะจงบอกได้เลยว่าดีเวอร์นะคะ ต่างคนต่างยังรักกันมี commitment ที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่แนะนำก็คือบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังรักเขาข้างเดียว หรืออาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเศร้าๆเสียใจหรือว่ามีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเกิดขึ้น ระหว่างคนสองคนนะคะ แต่บอกได้เลยว่าความรักของคุณจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีไพ่ แหวนเพชรอะแสดงความรักคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ หรือว่าคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจในเร็ววันนี้นะคะ และมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายด้วยก็มีความเป็นไปได้นะคะ ขอให้คุณหมั่นทำความดีไหว้พระสวดมนต์นะคะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการทำบุญถึง2ใบนะคะ เพราะว่าบุญกุศลจะช่วยเหลือคุณ ให้มีความรักดีวันดีคืนนะคะ เป็นไปตามโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ มองว่าคุณและคู่หรือว่าคนรักยังมีวาสนาที่ดีต่อกันอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณรักษาความรักที่ดีเอาไว้ ถ้าบางคนที่มีความรักที่ดีแล้วนะคะ หรือถ้าคนมีปัญหากันไปก็ขอให้กลับมารักกัน แล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนนะคะ แม่หมอก็เอาใจช่วยสู้ๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ